สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสอนถึงเทคนิคในการที่จะ ดึงคะแนนที่ดีที่สุดกี่อันดับจากคะแนนสอบทั้งหมด อย่างเช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะดึงคะแนนที่ดีที่สุด สาม ครั้งจากการสอบ ห้า ครั้งออกมานะอย่างเช่นสอบแต่ละครั้งเนี่ยผมมีคะแนนเต็มอยู่ ยี่สิบ นะครับ ห้า ครั้ง แต่สุดท้ายผมจะเลือกคะแนนที่ดีที่สุด สาม ครั้ง อย่างเช่นถ้าเป็นคนแรกนะครับ คะแนนที่สูงสุด อันดับหนึ่งก็คือ สิบเจ็ด ถัดมามี สิบสี่ แล้วก็ สิบสาม แบบเนี้ยผมจะเลือกคะแนนแบบนี้ออกมา ถ้าเป็นคนที่สองก็ สิบเก้า สิบหก แล้วก็ เก้า นะครับ มาบวกกันนะฮะลองมาดูหลักการนะครับว่าเราทำยังไง อย่างเช่นอันนี้ผมบอกว่ามีคะแนนสูงอันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสาม ของแต่ละคนออกมาเนี่ย ผมสามารถใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า LARGE แบบนี้นะครับ แล้วบอกว่า array ก็คือช่วงข้อมูลอันนี้ นะฮะ แล้วก็ผ่านตัว เจ สาม ที่มีตัวอันดับอยู่นะครับว่าเป็นเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสามเนี่ย ผมพิมพ์แบบนี้เข้าไป เห็นไหมครับ ผมแค่ได้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งคือตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้เดี๋ยวผมแก้สูตร relative absolute นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมก็ fix ตัวพวกนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวจะได้ copy สูตรไปทางขวาแล้วก็ copy ลงมาข้างล่างได้ถูกต้องนะครับอันนี้ผม fix ตัวแบบนี้ไว้นะครับ แล้วผมก็ copy ไปทางขวานะครับ ผมจะได้เนี่ยสิบสี่ แล้วก็ สิบสาม ใช่ไหมครับพูดง่ายๆคะแนนสูงอันดับหนึ่งคืออันนี้ อันดับสองคืออันนี้ อันดับสามคืออันนี้ แล้วผมก็ copy ตรงนี้ลงมา เห็นไหมครับ ผมก็ได้สูตรที่เนี่ยดึงคะแนนออกมา พอได้แบบนี้นะครับ ผมก็มาเขียนเนี่ย sum ของตัวนี้ มันก็คือ คะแนนสูงสุด สาม อันดับแรกนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ คราวนี้ถ้ามาเขียนเป็นแบบ array formula นะครับ ก็คือแทนที่ผมจะเขียน LARGE แบบนี้ แยกออกมา ใช่ไหมครับ ผมก็เขียน LARGE แบบนี้เป็น array formula ได้นะครับ เดี๋ยวผม เขียนตรงนี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ย sum ตรงนี้เราไม่ต้องเอานะครับ เราก็ใส่ตัวสูตร LARGE เนี่ยเข้าไปข้างในเลยนะครับ แล้ว LARGE ตรงนี้นะครับ เราบอกผ่านเป็น array เราก็พิมพ์เนี่ยหนึ่ง คอมมาสองคอมมาสามแบบนี้ แล้วก็วงเล็บปีกกาปิด แล้วก็นับวงเล็บนี้ให้ครบ อ่าสูตรแบบนี้นะครับ มันก็คือ เป็นการหา LARGE แล้วก็ครั้งที่หนึ่งก็คือ LARGE ของ ค่าสูงสุดอันดับหนึ่ง ถัดมาอันดับสอง อันดับสามเนี่ยเราเขียนแบบนี้เซลล์เดียวก็ได้นะครับ แล้วนี้ก็กด Control Shift Enter ไปนะครับ เราจะได้ สี่สิบสี่ ตรงนี้ออกมา แล้วเราก็ Copy สูตรนี้ลงมาข้างล่างได้ นะ ตรงนี้เดี๋ยวผมเขียน Formula Text ให้ดูแล้วกัน Formula text ของอันนี้อ่าเราจะได้เห็นภาพว่าสูตรข้างในมันเป็นสูตรแบบไหนนะครับ เห็นไหมครับ มันก็คือเนี่ย LARGE ของแถวที่ สี่ ใช่ไหมครับ ถัดมาแถวที่ ห้า แถวที่ หก แถวที่ เจ็ด แถวที่ แปด เราจะได้ค่าแบบนี้ ลองเปลี่ยนค่าดูได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้มีสอบครั้งหนึ่งแทนที่จะได้ สิบเจ็ด ได้เป็น ยี่สิบ เลย เห็นไหมครับ คะแนนก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้ อันนี้ก็คือวิธีการเขียนนะครับจะเอาคะแนนที่ดีที่สุดกี่ครั้งจากกี่ครั้ง ถ้าผมต้องการเอาคะแนนที่ดีที่สุด สี่ จาก ห้า ครั้งนะครับ ผมก็มาเติมตรงนี้คอมมาสี่เข้าไปแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจริงๆแล้วมันก็คือการ sum แล้วก็ลบด้วยคะแนนต่ำสุดก็ได้ คือเขียนได้หลายแบบขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกแบบไหน เช่นอันนี้ถ้าผมทำงี้ผมก็แก้ก็กด Control Shift Enter นะครับ อ่าแล้วก็ Copy ลงมานะครับ เลือกไว้กด Control D dog นะฮะ อันนี้ก็คือคะแนนที่ดีที่สุด สี่ จาก ห้า ครั้งนั่นเองอ่าเดี๋ยวอันนี้ผมแก้กลับมาดีกว่า เป็นแบบนี้กด Control Shift Enter แล้วก็มาเลือกอันนี้กด Control D dog เสร็จนะครับเอาละครับสำหรับตัวอย่างเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ